โอมชานติ วันนี้วันที่สิบสองเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณแล้วก็พูดกับดวงญาณพี่น้องของลูก ทำการมองภายนอกของลูกให้หนักแน่นที่จะไม่มีวิญญาณปีศาจร้ายสามารถเข้ามาในลูกได้เมื่อลูกเห็นว่า มีวิญญาณปีศาจร้ายในใครให้ออกมาห่างจากบุคคลนั้น คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ลูกๆมาเป็นผู้ที่ไม่มีความเชื่อในพระเจ้าได้อย่างไรหรือว่ามีความเชื่อในพระเจ้าได้แม้นหลังจากที่มาเป็นของพ่อแล้ว คำตอบข้อที่หนึ่ง ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็คือผู้ที่ทำตามระเบียบวินัยของพระเจ้า และเป็นผู้ที่เพียรพยายามที่จะคงอยู่ในสำนึกดวงญาณ ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็คือผู้ที่ได้รับอิทธิพลโดยวิญญาณปีศาจร้าย ต่อต้านระเบียบวินัยของพระเจ้าและก็ต่อสู้ทะเลาะเบาะแว้งในหมู่ของเขาเอง ข้อที่สองผู้ที่เชื่อในพระเจ้านั้นจะตัดโยคะสติปัญญาออกมาจาก ร่างกายและความสัมพันธ์ทางร่างของเขารวมทั้งเพื่อนและญาติและพิจารณาตัวเขาเองเป็นพี่น้องกัน ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้านั้นก็จะคงอยู่ในสำนึกล่าง สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกอย่าได้ทำสิ่งใดต่อต้านระเบียบวินัยของพระเจ้า ถ้ามีวิญญาณปีศาจร้ายในใครหรือถ้าเขานั้นมี การมองดูเป็นปีศาจ ให้ออกห่างจากบุคคลนั้นอย่าได้พูดกับบุคคลนั้นให้มากเกินไป ข้อที่สองเพื่อที่จะมีประสบการณ์กับความสุขอันถาวรให้ใส่ใจอย่างเต็มที่ต่อการศึกษานี้ จงเอาวัฒนธรรมปีศาจออกไปให้ซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกได้รับชัยชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบากทุกๆเหตุการณ์บนพื้นฐานในความศรัทธาและความซาบซึ้งของลูกแล้วจงมาเป็นตัวของความสำเร็จ ให้มีโยคะและได้รับความสำเร็จ ที่แม้แต่ การขาดการบรรลุผลใดๆให้ประสบการณ์ของการบรรลุผลกับลูก ความศรัทธาและความซาบซึ้งของลูกทำให้ลูกนั้นชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบากทุกเหตุการณ์ เมื่อลูกก้าวหน้าเข้าไปข้างหน้า ข้อสอบเช่นนั้นจะมาที่ลูกนั้นจะต้องรับประทานชาปตีแห้งๆ อย่างไรก็ตามด้วยความศรัทธา ความซาบซึ้ง และพลังแห่งความสำเร็จในโยคะของลูก ชาปตีแห้งๆเหล่านั้นก็จะนิ่ม ลูกจะไม่ทุกข์ระทม เพียงแต่รักษาเกียรติของการอยู่อย่างเป็นตัวแห่งความสำเร็จของลูกไว้ ไม่มีใครจะสามารถทำให้ลูกทุกข์ระทมได้ ตรวจสอบสิ่งนี้ถ้าลูกนั้นมีความสะดวกใดๆ ให้ใช้มันอย่างสบายแต่ให้แน่ใจว่ามันไม่ได้หลอกลวงลูกในเวลาใดๆ คติพจน์ในวันนี้จงเป็นเครื่องมือแล้วก็เล่นบทบาทของลูกอย่างแม่นยำ แล้วลูกนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือในความร่วมมือของทุกๆคนได้ อัจฉะ โอมชานติ